อันนี้นะครับพี่น้องก็จะเข้าใจว่าเฮ็ดเฮือนบ่หรือว่าเฮ็ดหยังแม่นบ่อันนี้ก็คือสร้างกำแพงนะครับถมที่ถมดินไว้นะครับแล้วก็น้องมานะก็สิเก็บเงินไปเรื่อยๆก็สิเอาไว้เฮ็ดบ้าน
แม่น อื
ปลูกไว้อยู่บ้านเกิดเจ้าของครั่บสิ่งสำคัญคือกำลังใจนะครับ
ม แม น ใช่
ว่าจะเกิดหยังขึ้นกันแล้วแต่กำลังใจคือที่หนึ่งนะครับฝากด้วยนะครับ
อืมอันนี้อ่อนเก่งมากพี่น้องว่าเป็นแฟนๆบ้านฮักว่าน่ารักแล้วรักเลยรักแบบ
<laughs> โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพจ เพจป๋าช่วยพาม่วนวันนี้เรามาพบกับน้องวันนะที่แฟนๆถามหา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs>
วันนี้เขาสิมาอัปเดตเรื่องบ้านของน้องเรื่องพี่น้องว่ามันเป็นยังไงแล้วมันถึงขั้นตอนไหนแล้วเพราะว่าแฟนๆถามหามา
โอ้ครับ อ๋ออันนี้นะครับพี่น้องก็จะเข้าใจว่าเฮ็ดเฮือนบ่หรือว่าเฮ็ดหยังแม่นบ่
แม่น
อันนี้ก็คือสร้างกำแพงนะครับถมที่ถมดินไว้นะครับแล้วก็ น้องมานะก็สิเก็บเงินไปเรื่อยๆก็สิเอาไว้เฮ็ดบ้านปลูกไว้อยู่บ้านเกิดเจ้าของครับ
อื ม แม่นอันนี้ก็เริ่มเตรียมที่เตรียมทางพี่น้อง
แม่นครับ
เริ่มที่ สนับสนุนน้องได้เด้อพี่น้องเพราะว่าน้องต้องเก็บเงินอีกหลายหนทางอีกยาวไกล
แม่นครับ <laughs> แม่นครับ แม่นหนทางอีหยังก็ ยาวไกลครับก็จะค่อยๆเฮ็ดไปครับ เด้ครับ ก็ ที่สำคัญเลยก็ขอบคุณ FC น้องมานะเพชรบ้านแพงนะครับที่ support
อืม
น้องมานะจนมาฮอดซุมื้อนี้ตั้งแต่มื้อแรกนะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณพ่อโจแม่นุชย่าสุภาพให้โอกาสนะครับ
อ่า แต่เป็นยังไงผลงาน ตอน on tour กับวงใหญ่มันเป็นยังไงน้อง นั่นน่ะ
ออนทัวร์กับวงใหญ่นะครับก็
ความแตกต่างของมินิกับแบบวงใหญ่เลยอะ
วงใหญ่ก็คือแดนเซอร์เราจะเยอะจัดเต็มหลายรูปแบบ
อืม
แล้วก็มินิก็จัดเต็มเหมือนกันก็จะได้เห็นอีกหลายๆอย่าง
อืม
แบบคอนเสิร์ตแบบ
แม่นเพราะว่ามินิมันสิออกไปทางกึ่งคอนเสิร์ต
นั่นแหละครับ ใช่ครับเพลงสตริงเพลงอะไรรวมกันนะครับแต่ว่าหมอลำเนี่ยกับหมอลำเลย
คอนเสิร์ตหมอลำ อ
นะคืรับ
ม
อันนี้ก็เป็นแบบการ entertain การแบบ น้องมานะกะได้ มาเรียนรู้เนาะ
อืม
พ่อโจเพิ่นก็ให้มาเรียนรู้ว่าเป็นเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นเป็นจั่งใดหั่นล่ะครับ
เพราะว่ามินินี่ลองหลายกว่าวงใหญ่บ่ เวลาได้ลองหลายกว่าวงใหญ่บ่แบบเพลงเพิง
ก็หลายอยู่ครับก็ประมาณส่ำๆกันครับแต่ว่าเราก็จะได้ร้องต่อกันเยอะขึ้นแต่ว่า
อืม อืม อืม
วงใหญ่ของเราคือเป็นช่วง
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าวงใหญ่มันก็สิแบบเป็นช่วงการแสดงไป
แม่นครับ แม่นครับ เพลงโชว์เพลงออกฉากหมอลำอันนี้เราได้ออกจากฉากเราก็จะได้ร้องออกไปแต่อันนี้ก็คือร้องยาวแล้วก็เตรียมตัวเต้ยลา
อืม อืม อื
เลยนะครับ
มหรือเป็นช่วงเป็นช่วงไปแล้วมาลามักแบบใดมากกว่ากัน
แม่นครับ ใช่ ครับทั้งสองครับผมก็ชอบทั้งสอง จริงแล้วก็ ถ้าเป็นมินิเราก็ต้องรู้จัก entertain ว่าหน้าฮ้านเพิ่นมักจั่งใดนั่นล่ะครับ
ต้องเอาให้อยู่
ต้องเอาให้อยู่ ถ้าเป็นวงใหญ่เราก็ entertain ได้แต่ว่าก็ไปตามสคริปต์
ใช่
แม่นครับ เพราะว่าเราก็ต้องเต้นต้องหยังไปนำเพิ่น
เพราะว่า เพราะว่ามันจะ
นั่นแหละ
ค่อนข้างคนละอารมณ์เพราะว่าวงใหญ่มันเป็นงานโชว์งานลำกลอนลำต่อเรื่องส่วนแบบมินิคอนเสิร์ตมันสิเป็นเหมือนแบบ
แม่น ใช่ครับ แม่นครับ
เหมือนโชว์คอนเสิร์ตอะพี่น้องแบบต้องเอาคนดูให้อยู่
ใช่ ใช่
เพราะว่ามันบ่มีหยังมาโชว์ซอยเฮามี
แม่นเราต้องสู้ตัวเราเอง
แม่น
แล้วต้อง สู้ศักยภาพของเราออกไปนะครับ
เอาคน แม่น
ใช่
ดึงคนดูให้อยู่แม่น
ใช่ครับยิ่งงานในผับเนาะ
ใช่
แม่น
แล้วในผับกับไอ้มินิกลางแจ้งมันเป็นไง ในผับกับมินิกลางแจ้ง มินิปิดวีคือจังวงใหญ่อ่ะที่เขาไปเจอกัน25กรกฎาคมเนี่ย
อ๋อ อ๋อๆครับ
เวลาว่าความรู้สึกมันแตกต่างกันแบบไหน
มันก็แตกต่างควรจะว่าจั่งใดล่ะมันก็แตกต่างเนาะ มันก็อยู่ในผับกับ
เพราะว่ามันคนละอารมณ์
แม่น
รู้สึกว่าอันนี้รู้สึกว่าแบบอย่างในผับอะดนตรีหรือแสงสีมันซอยเฮาหลายกว่าแบบกลางแจ้งอะ
แม่นครับแบบ คือว่า
ถ้ากลางแจ้งถ้าเอาบ่อยู่มันบ่อยู่เลย
แม่นครับแม่นครับกลางแจ้งก็ถือว่าแบบก็ดีใจที่เพิ่นเลือกมานะครับ เห็นแต่ศิลปินท่านอื่นเพิ่นไปเนาะบ่คิดว่าสิเป็นเรา
แต่
แล้วก็ไม่คิดว่า FC จะให้การต้อนรับดีอย่างนี้ แล้วก็ขอบคุณทางเพจด้วยนะครับที่ แชร์ผลงานผมซอยดันซอยอยู่นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ <chuckles> ขอบคุณป๋าช่วยพาม่วนด้วยนะครับ
พอฤดูกาลหน้าเจอกันหลายแถวเพราะว่าฤดูกาลหน้า
โอเคครับ โอเคครับ
ป๋าช่วย จัด on tour กทมแทบสิ 90%เลยดีกว่าว่าคิวงาน
อืม ขอบคุณนะครับ
อยู่ในมือป๋าช่วยเป็นคนจัดเพราะว่า
โอ้ครับ
ต้องบอกก่อนนะคะว่าฤดูกาลหน้าป๋าช่วยจะกลับมาทำเต็มตัว
โอ้ ครับ
ว่าเนี่ยที่สี่ปล่อยไป ฤดูกาลหน้าเอาขึ้นมาเหมือนเลยพี่น้องเดี๋ยวจัดเอง
จัดเต็มใช่ไหมครับอ๋อ
จัดเต็มฤดูกาลหน้ามาลุ้นกันเด้อพี่น้องว่าเฮาสิพาน้องไปไส
ครับ อา ครับ
บ้านฮักน้องวนาฝากติดตามนำเด้ออันนี้ถามมาหลายมากว่าใดแบบสิไปสัมภาษณ์น้องวนาให้นะวันนั้นแบบทัก
ครับได้ครับได้ครับ อืม
แม่นทักมาในเพจหลายมาก
อืม เขาอุ๊ย ดีใจเดะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ด้วยนะครับ
อันนี้เดี๋ยวเราจะ ฤดูกาลหน้าเจอกัน23กรกฎาคม23กันยา2556เพราะเป็นงานป๋าช่วยที่งานเปิดวงสาวน้อย
อ๋อ ครับ โอ้ ครับ ขอบคุณ
นี่ถ้าอยากถามอย่างน้องคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเดี๋ยววันที่ 23กันยาเดี๋ยวสิไปถามให้ว่าฤดูกาลหน้าน้องสิมีพัฒนาอีหยังแสดงอีหยังขึ้นบนเวทีสีโชว์อีหยัง
แม่นครับ แม่นครับแม่นครับ แม่นครับ จะได้ร้องจะได้รำจั่งใดบ่ ก็ต้องรอติดตามใช่ไหมครั่บ
ใช ต้องรอติดตามแล้วเป็นยังไงบ้างเพลงความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะ
อันนี้ อ๋อ ก็ประมาณจะเปิดวงนั่นแหละ เพราะว่าจะได้ทำเพลงโชว์ด้วย เห็นพ่อโจ พูดเกริ่นๆมานะครับ ก็ต้องรอติดตามนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ
โอ้ยนี่ตื่นเต้นเลยอะพี่น้องเพื่อสิแบบเปิดมางานเปิดวงได้ขึ้นโชว์เวทีใหญ่เลย
แมนครับ แมนครับแล้วก็ แมนครับ
อันนี้ต
ก็ต้องรอติดตามนะครับแมนครับ
้องติดตามเนอพี่น้องเพราะว่าอันนี้ก็คือน้องก็เริ่มซ้อมแล้วว่า
ซ้อมไว้แล้วครับ ก็เก็บรายละเอียดเนาะ
แล้วเข้าห้องอัดหรือยังหรือว่าเรายังนั่นกันอยู่
ยังครับ ยังไม่ได้เข้าห้องอัดครับ ยังเก็บไว้อยู่ ยังอึบไว้อยู่นะครับ
<laughs>
ก็ต้องรอติดตามนะครับ ว่าจะเป็นยังไง
ใช่มันต้องมีจังหวะว่ามันจะตื่นเต้นขนาดไหนพี่น้อง
แมนครับ ใช่
มันเฮาเคยฟังกันแล้วพี่น้องฟังดนสดยังพอค่ะวันนี้พี่น้องถ้าว่าใส่เสียงใส่เอฟเฟกต์นี่มันสิประมาณใดแล้วเราต้องมานั่งลุ้นกันให้กำลังฝากให้กำลังใจน้องนำเด้อพี่น้อง
แมนครับฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับสิ่งสำคัญคือกำลังใจนะครับ
ใช่
ว่าจะเกิดยังขึ้นกันแล้วแต่กำลังใจคือที่หนึ่งนะครับ ฝากด้วยนะครับ
อันนี้อ่อนเก่งมากพี่น้องว่าเป็นแฟนๆบ้านฮักว่าน่ารักแล้วรักเลยรักแบบ
<laughs> โอ้ ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นจังไดพอเฮามาอยู่ถึงตั้งแต่มื้อแรกฮอดมามื้อนี้ประสบการณ์หน้าเวทีเฮาแบบฤดูกาลหน้าเฮาสิพัฒนาอิหยังขึ้นบ้างเพื่อที่จะแบบ
ฤดูกาลหน้านะครับก็คือหนึ่งคือการร้องการรำนะครับเราต้องซอยกัน
อืม ฝึก
ให้มีพื้นฐานให้ฝึกนะครับ
อืม
ไปให้คนรุ่นใหม่รู้จักว่ารำเป็นแบบใดรำเพลินเป็นแบบใดนะแม่ครับเราก็
อืม
ค่อยๆหัดไปนะครับว่าเขาจะได้เป็นตัวบทบาทใดนะครับ
อ
แมนืเพื่อมือหนึ่งขาดตัวนั่นไปเฮาก็สวมแทนใด
ม อื
นั่นแหละครับ
ม
แล้วก็เพลงการ entertain นะครับ โชว์เต้นใช่
เพราะว่าผลงานที่ผ่านมาพี่น้องเริ่มน้องเริ่มเก่งเริ่มเข้ารอบไปพี่น้องให้ฝากให้กำลังใจน้องนำเด้อ
โอ้ แมนครับ
มื้อนี้เราขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องถ้า23กันยายน2566วันเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ
ถ้าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับน้องเพิ่มเติมรบกวนเม้นใต้ล่างเดี๋ยวเราจะไป
ใช่ครับคอมเมนต์เลยนะครับ ให้พี่เพื่อนมาสัมผัสเลยเด้อ
<laughs> เดี๋ยวจะไปถามเดี๋ยวไปถามให้นะคะแล้วก็ฝากช่องของน้องหน่อยค่ะ
<laughs> ครับ อ่ะก็ขอฝาก Facebook มานะเพชรบ้านแพงด้วยนะครับใครอยากติดตามนะครับ ก็ติดตามทางนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะฝากติดตามน้องด้วยนะคะ
ครับ
อันนี้ก็ฝากติดตามเพจป๋าช่วยฝากกดไลค์กดแชร์
แมนครับ
ทั้งเพจป๋าช่วยแล้วก็ Facebook แล้วก็ TikTok นะคะป๋าช่วยพาม่วนค่ะรับรองฤดูกาลหน้าเราจัดหนักจัดเต็มแล้วตารางงานอยากจะไปเจอน้องที่ไหนเดี๋ยวเราจะวางตารางงานให้แต่ละเดือนแต่ละเดือนว่าเราจะพาสาวน้อยไปลงสนามที่ไหนบ้างบริเวณไหนบ้างเผื่อจะใกล้ๆบ้านฮักน้องมานะอาจจะไปให้กำลังใจน้องหน้าเวทีฝากให้กำลังใจด้วยนะคะ
ครับ รู้ครับ อ๋อครับ ใช่ครับครับ ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ